เหตุในพุทธกาลเรื่อง นายกาละบุตรของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี พระองค์ได้นำเรื่องของนายกาละบุตรของท่านอนาถบิณฑิกะมาตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ นายกาละเป็นลูกชายของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนา แต่นายกาละก็ไม่ปรารถนาที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ปรารถนาที่จะฟังธรรม ไม่ทำบุญทำทาน ถึงแม้ผู้เป็นพ่อจะเพียรบอกเพียรสอนอย่างไร เขาก็เพิกเฉย ไม่ปฏิบัติตาม จนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นห่วงในความเจ้าทิฏฐิของนายกาละ ทั้งยังเกรงว่าเมื่อลูกชายจากโลกนี้ไปอาจจะต้องไปตกนรก เพราะไม่เคยทำบุญทำทานไว้เลย จึงตั้งใจจะทำลายทิฏฐินี้ซะ ด้วยการจ้างเงิน100กหาปณะ ให้นายกาละไปที่พระวิหารเชตวัน เพื่อรักษาอุโบสถศีล1คืน นายกาละอยากได้เงินจึงรับคำด้วยการให้คำมั่นถึง3ครั้ง แล้วก็ไปพระวิหารเชตวัน รักษาอุโบสถศีล แต่ก็ยังไม่ได้ฟังธรรม นอนที่พระวิหาร1คืน เช้าวันรุ่งขึ้นก็กลับบ้าน ที่บ้าน อนาถบิณฑิกะสั่งให้บริวารเตรียมข้าวต้มไว้รอลูกชาย หลังจากที่ลูกชายไม่ได้กินมื้อเย็น เพราะไปรักษาอุโบสถศีล แต่พอถึงบ้าน เมื่อบริวารยกข้าวมา นายกาละยืนยันว่าจะไม่กิน หากไม่ได้รับเงิน100กหาปณะก่อน เมื่ออนาถบิณฑิกะยื่นห่อเงินให้แล้ว เขาจึงยอมกินข้าว นายกาละยังไม่ทันได้วางแผนใช้เงิน เย็นวันนั้น อนาถบิณฑิกะผู้เป็นพ่อก็มาบอกกับเขาอีกว่า ถ้าอยากได้เงิน 1,000 กหาปณะ พรุ่งนี้จงไปฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวันบทเดียว แล้วนำมาสาธยายให้พ่อฟัง นายกาละยิ้มกริ่มคิดในใจว่าเรื่องง่ายๆแค่นี้สบายมาก พอวันรุ่งขึ้นถึงเวลาเย็น นายกาละจึงไปที่โรงธรรมสภาในพระวิหารเชตวัน เพื่อเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เมื่อไปถึงแล้วก็ได้ไปรวมกับพระภิกษุและผู้คนที่มาฟังธรรม เขาขยับไปใกล้ๆ ตรงหน้าพระพักตร์ของพระศาสดาแล้วตั้งใจฟัง ลำดับนั้น พระพุทธเจ้าได้ทรงกำหนดให้เขาจำพระธรรมไม่ได้ เมื่อผ่านบทแรกไป จำไม่ได้ก็ลุกจากที่ตรงนั้นไม่ได้ จึงตั้งใจฟังต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะจำให้ได้สักบทไปสาธยายแก่ผู้เป็นพ่อ เมื่อตั้งใจฟังไปเรื่อยๆ ใจจดใจจ่ออยู่กับธรรมะ ในที่สุดเขาก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล แล้วคืนนั้นเขาก็ได้รักษาอุโบสถศีลอยู่ที่พระวิหารเชตวันอีกหนึ่งคืน พอรุ่งเช้า พระพุทธเจ้าเสด็จออกจากพระวิหารไปบิณฑบาต มีพระภิกษุสงฆ์แวดล้อม แม้นายกาละก็ตามไปด้วย เมื่ออนาถบิณฑิกะเห็นลูกชายของตนมาในขบวนนั้น ด้วยท่าทีอันสงบเสงี่ยมเรียบร้อย ก็รู้สึกชอบใจ อนาถบิณฑิกะได้นิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมพระภิกษุรับภัตตาหารในเรือนของตน ระหว่างที่พระพุทธองค์ฉันภัตตาหารอยู่นั้น นายกาละก็รู้สึกกังวลว่าผู้เป็นพ่อจะนำเงินมามอบให้เขาต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ทั้งเขายังอายที่จะให้ผู้อื่นในที่นี้รู้ว่าเขาไปรักษาอุโบสถศีลเพราะเงิน ทั้งๆที่ความจริงพระพุทธองค์ทรงทราบแล้วด้วยพระญาณ และเมื่อพระพุทธเจ้าเสร็จภัตกิจ ผู้เป็นพ่อของเขาก็ได้นำห่อเงิน 1,000 กหาปณะมาให้จริงๆ เขาจึงพูดว่า ผมไม่ต้องการกหาปณะ แม้ผู้เป็นพ่อจะคะยั้นคะยอ นายกาละก็ไม่รับ ลำดับนั้นอนาถบิณฑิกะกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์ชอบใจกิริยาอาการของลูกชาย พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามว่า อะไรหรือ มหาเศรษฐี อนาถบิณฑิกะจึงกราบทูลเล่าว่า วันก่อนตนจ้างลูกชาย100 กหาปณะ เพื่อให้ไปรักษาอุโบสถศีล พอรุ่งเช้ากลับมาถึงบ้าน ลูกชายไม่ยอมกินข้าวจนกว่าจะได้รับเงินก่อน แต่มาวันนี้ลูกชายของตนไม่อยากได้เงิน 1,000 กหาปณะ พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นมหาเศรษฐี วันนี้บุตรของท่านมีสมบัติที่ประเสริฐกว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ประเสริฐกว่าสมบัติใดๆในเทวโลกและพรหมโลก พระบุตรของท่านได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว พระราชาแม้เสวยราชสมบัติมากมายมหาศาลเพียงใด เทวดา พรหม แม้จะเสวยทิพยสมบัตินานเพียงใด แต่ทุกอย่างย่อมมีความเสื่อม สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้ไม่พ้นจากอบาย ส่วนพระโสดาบันนั้น เป็นผู้ที่มีประตูอบายอันปิดแล้ว จะไม่เกิดในภพที่8 ดังนั้น โสดาปัตติผลนั่นแลจึงประเสริฐที่สุด ในการที่จบเทศนาธรรม ชนทั้งหลายในที่นั้นก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น จบเรื่องนายกาละบุตรของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี